สวัสดีครับ ห่างหายจากการ Gadget Review ไปสักพักหนึ่ง วันนี้เรามา unbox แก้ว Tiger ครับ ขนาดความจุ ศูนย์จุดสี่ ลิตร รหัส เอ็ม ซี แซด ห้าศูนย์สี่ศูนย์ มาเปิดกันอีกครั้งนึงครับ เพราะว่าเมื่อตอนไปซื้อก็แกะมาล้างทำความสะอาดแล้วครับ ในกล่องประกอบด้วย คู่มือ แล้วก็ใบรับประกัน ซื้อมาสองใบครับ ใบที่หนึ่ง สีเขียว เขียว ลักษณะเทียบกับฝ่ามือผม วางบนฝ่ามือ ลักษณะของแก้วเป็นสองชั้นนะครับ ชั้นที่หนึ่ง เปิดออกมา เป็นแก้วเก็บความร้อนความเย็น แบรนด์ไทเกอร์นี้ไม่ต้องห่วงนะครับ เก็บได้นานจริงๆ ชั้นที่สอง เปิดฝานี้ขึ้นมาเป็นเกลียวหมุนนะครับ นี่ครับ มีที่กรอง สามารถใส่ชากาแฟแล้วก็ดื่มแบบกรอง ไม่ให้ผงกาแฟหรือผงชามาเข้าปากได้นะครับ เวลาดื่มก็เปิดแค่ฝาข้างบน ก็จะผ่านชั้นกรอง มาดูอีกกล่องหนึ่งครับว่าเป็นสีอะไร นี่ครับ สีเหลืองคัสตาร์ดครับ สีเหลืองคัสตาร์ด ก็ไซส์เดียวกัน ลักษณะเหมือนกันแต่คนละสีเท่านั้นเอง คุณว่าสีไหนสวยครับ ราคา ณ เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ เดือน กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ใบละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทครับ อันนี้ซื้อเองนะครับ ไม่ได้รับการสนับสนุนจากเซ็นทรัลแต่ประการใด ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม TaluiTamtawan สวัสดีครับ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ